คุณสมบัติของผู้ประสบความสำเร็จทางการเงิน หนึ่ง มีวินัยทางการเงิน Money Discipline นำความรู้ทางการเงินมากำหนดเป็นเป้าหมายและแผนการเงินของตัวเอง และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีกับชีวิต สอง มีความรู้ทางการเงิน Money Literacy มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินทั้ง สี่ ด้านได้แก่หารายได้ Earning การใช้จ่าย Spending การออม Saving และการลงทุน Investing สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทางการเงินกับชีวิตตัวเองได้อย่างเหมาะสม สาม มีความรับผิดชอบทางการเงิน Money Responsibility มองว่าปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นและส่งผลกระทบกับชีวิตเรา เป็นภาระหน้าที่ของตัวเราเองที่ต้องเข้าไปควบคุมและจัดการ เพื่อเปลี่ยนแปลงปัญหาที่มีไปสู่ผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีขึ้น